สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะกล้องก่อน
สวัสดีค่ะ
กล้องยังไม่เห็นนะเออเดี๋ยวเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออยืนก็ได้ โอเค หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้องไนท์ค่ะ
น้องไนเหรอคะ อายุเท่าไหร่คะ
แปดนิเมตร
ฮะ
แต่แปดนิเมตร
อายุแปดมิลลิเมตร
ใช่ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ แปดขวบก็ยังไม่น่าจะถึงนะ
เหรอ
เออ
แต่แต่หนูตัวเท่านี้แล้วนะ
อายุเท่าไหร่ตกลงตกลงอายุเท่าไหร่ ตัวเท่านี้แล้ว ตัวสูงแค่ไหนละ
ตัวตัวสูงมาก
เหรอตัวสูงมากเลย แล้วแล้วยังไงนะเมื่อกี้เห็นน้องไนท์บอกว่าอะไรนะหนูหนูเป็นคนน่ารักเหรอ
ใช่ ใช่
หนูเป็นคนน่ารักแล้วก็ยังไงนะมีคนอะไรนะคอมเมนต์อะไรว่าไง
เขาคอมเมนต์บอกว่าหนูหนูน่ารักมาก
เหรอแสดงว่าหนูมี Facebook แล้วเหรอ
ใช่
อ๋อมี
หนูหนูมีเกมด้วย
Facebook แล้วแล้ว มีอะไรนะ
มีเกม
มีเกมด้วยแล้ว แล้วเอ่อยังไงนะแล้วแล้วมีคนมาจีบยัง
จีบแล้ว
มีคนมาจีบแล้วแล้วมีแฟนยัง
ยัง
เหรอ ถ้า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 ยังก็แสดงว่ามีคนมาจีบได้อีกใช่ไหม
ใช่
เหรอ บอกบอกอีกทีนึงนะชื่ออะไรบอกอีกทีนึง
ชื่อน้องไนท์
ชื่อน้องไนท์อ่า แล้วหนูเข้าโรงเรียนยัง
เข้าแล้วแต่แต่มีเพื่อนเล่นหนูด้วย
อ๋อมีเพื่อนเล่นด้วย แล้ว
ใช่
เหรออยู่อยู่ชั้นไหนแล้วตอนเนี้ย
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งเหรออ๋อที่โรงเรียนแสดงว่าแบบมีมีหลายชั้นใช่ไหมแต่ตอนนี้หนูเรียนอยู่ชั้นหนึ่งไม่ได้เรียนชั้นสองใช่ไหม
ใช
อ๋อ่ โอเคเหรอแล้วแล้วทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียนอ่ะ
ก็ก็ก็มันเป็นวันหยุดอ่ะ
เป็นวันหยุดเป็นวันอะไร
เป็นเป็นวันเสาร์
เป็นวันเสาร์อ๋อเลยไม่ไปโรงเรียน แล้วก็ครูให้การบ้านมาไหม
ให้มาแต่แต่แต่หนูทำเสร็จแล้ว
โอ้เหรอ
กอไก่
อ๋อคัดกอไก่กอไก่ถึงอะไร
กอไก่ต้องเป็น เป็นสีน้ำตาล
อ๋อเหรอกอไก่ต้องเป็นสีน้ำตาลแล้วบ้านหนูมีกอไก่ปะเนี่ยเนี่ยอันนี้ที่สวนที่สวนน้องไนท์นะครับนี่ที่สวนน้องไนท์เป็นมีผลไม้นี่อ้าวแล้วเมื่อกี้เห็นเก็บมังคุดมาเห็นเก็บมังคุดมาให้ลุงเลย
ก็มันกุดหมดแล้ว
เก็บ เหรอมังคุดหมดแล้วเก็บกินหมดแล้วสิเนี่ยอืม
ใช่เพราะหนูหมดไว้
เหรอ อ้าวแล้วแล้ว แล้วไม่มีอะไรอ่ะหมายถึงว่ามีมีไหมกอไก่เมื่อกี้ได้ยินเสียงกอไก่ขันอยู่นะ มีกอไก่ขันอยู่นะเมื่อกี้ได้ยินไหมไก่ไก่ขันว่าไง นี่ไงนะลองทำเสียงดิ
โอเค
ลองทำเสียงดิ
โอเค
อืมไม่เหมือนเลยตรงนี้เอ๊ะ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 นี่ไง
อ๋อ
อ่าทำดิ
เออเออเออโอเค
โอ้ยอันนั้นมันอันนั้นกบเคโรแล้วโอ้โอ้โอ้เลยงั้นเออไก่ไก่อ๋อบ้านน้องไนท์มีกอไก่ด้วยอันนี้ที่ไหนอันตรงนี้ที่ไหนบอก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 ท่านผู้ชมสิตรงนี้ที่ไหน
อืมที่ที่บ้านไหน
ที่บ้านไหนที่เอ่อจันทบุรี
ใช
ถูกไหม่ อ๋อ
ถูก
หมอหมอหมอหมาก็มีนะหมานี่เดินหนีไปแล้ว โอ้สงบร่มเย็นดีนะที่นี่นะมีมีในสวนนะสวนนี้มีอะไรมั่งมีผลไม้อะไรมั่ง
มีมีมังคุดอุ่นมังมังคุดห้อย
อะมังคุด
มัง ใช่มังคุดห้อย
มังคุดห้อย อ๋อแล้วทุเรียนมีไหม
ทุเรียนก็มี
เหรอแล้วมีอะไรอีก
ใช่ มีน้องหมาตัวหนึ่ง
เอ้ยผลไม้สิผลไม้หมายถึงว่าเงาะมีไหมเงาะ
เงาะมีแต่
เงาะ
แต่
อืม
แต่เงาะห้อยนู่นแล้ว
อ๋อเงาะอ๋อนี่ใช่เหรออันนี้ใช่เงาะเหรออันนี้มันอีใช่เหรออันนี้ใช่เงาะเหรอ
ใช่
เหรอ
ใช่
โอ
มันมัน้มีเยอะเลย
ไหนไหนอ่ะเดี๋ยวพาพาพาผู้ชมไปดู
สอง สองตัวนั้นชื่อว่าพ่อแม่ลูก
เฮ้ยอันนี้เงาะเหรอใช่เหรอโอ้ยลูกนิดเดียวแสดงว่าเขาเก็บกันไปหมดแล้วใช่ปะ
ใช่ ใช่
โอ้เหรอ
คนไม่ตอนขาย
เหรออ่าเขาเขาไปนั่งต่อเขาไปนั่งต่อเดี๋ยวสัมภาษณ์อีกหน่อยเดี๋ยว ลุงจะไปทำงานต่อละ อ่า
อยู่นี่
อ่าอยู่นี่อ่าแล้วจะคุยกับท่านผู้ชมว่าอะไรอีกให้ให้ให้คอมเมนต์มา
เอ่ม
บอกบอกผู้ชมหน่อย
หนูว่าเจอมด มดไฟ
เหรอ
ใช่มดไฟมันกัดเลยไอ้มันก็กัดงับ
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไร นี่ เขาเรียกอะไร อันนี้
หนู
เอ้าไม่รู้ได้ไงโอ้โหอยู่สวนมาตั้งนานเขาเรียกอะไร
มังคุด
เอ๊ะใช่เหรอใช่มังคุดเหรอเมื่อกี้เงาะอันนี้อะไร
มังคุด
เฮ้ยมังคุดเมื่อกี้ที่หนูกินลูกดำๆอ่ะ
เขา เขา เขาชอบกินมังคุด
อ๋อชอบกินมังคุดแล้วนี่ชอบชอบไหม
ไม่ค่อยเนี่ยก็ก็ชอบกินเงาะ
เอ๊ะ
โอ้เหรอไม่ชอบกินอันนี้เหรอ อันนี้
ใช่เอ๊ะ
อันนี้ลองกองใช่ไหมพี่อ๋ออันนี้ลองกอง เอออันนี้เขาเรียกลองกองโอเค
น้องกอง
แล้วตกลงจะจะไปอยู่กับลุงไหม
อยู่แต่แต่ไม่ได้ไปเพราะแม่ปอไม่ให้ไป
เอ้ยเมื่อกี้เขาเนี่ยแม่แม่แม่ปอนเขาบอกไปได้ แม่ปอนเขาบอกไปได้
ไปเดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าเลย
เออไปไหม
ไป
เฮ้ยไปจริงเหรอ
ไม่ไป
ไปหมด
เอ้าตกลงยังไงไปหรือไม่ไป
ตกจะไปหรือไม่ไป
แกล้ง
อ๋อแกล้งโอเคงั้นเดี๋ยว วันหลังลุงผ่านมาแล้ววะวะมามาเที่ยวใหม่สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะพูดเพราะๆสิ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมคอมเมนต์มานะพูดสิ
อย่าลืมคอมเมนต์มานะ
อ่าโอเคสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่าโอเค